สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง The Growing Recap จะพาทุกคนเดินทางผ่านแนวคิดสำคัญจากหนังสือ Think Again: The Power of Knowing What You Don't Know โดย Adam Grant หนังสือเล่มนี้ชวนเราคิดใหม่ ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราคิดว่า รู้แน่ และยังให้เครื่องมือที่ช่วยในการแก้ไขความคิด เสริมสร้างความคิดใหม่ ทั้งในตัวเรา ความสัมพันธ์ และระดับสังคม เราจะสำรวจแนวคิดหลัก เรียงตามโครงสร้าง สาม ระดับ เพื่อให้คุณพร้อมคิดใหม่ในชีวิตจริง ก่อนอื่น เราต้องเข้าใจก่อนว่า เหตุใดการคิดใหม่ถึงสำคัญ ในโลกที่เปลี่ยนตลอดเวลา การยึดมั่นในสิ่งที่เคยรู้แน่ อาจกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราไม่ปรับตัว ตัวอย่างสุดคลาสสิกคือ BlackBerry ที่เคยเป็นผู้นำตลาด แต่ล้มเหลวเพราะไม่คิดใหม่ ยามที่ตลาดเปลี่ยนไป Adam Grant แนะนำว่า มนุษย์เรามักแยกย้ายลงใน สาม โหมดความคิด mindsets เมื่อถูกท้าทาย หนึ่ง. Preacher ยืนมั่นในความเชื่อของตน สอง. Prosecutor โต้แย้งเพื่อพิสูจน์ว่าผู้อื่นผิด สาม. Politician ปรับเพื่อให้คนชื่นชอบเรา แต่สิ่งที่ควรทำจริง ๆ คือ เปลี่ยนมาเป็น Scientist มองโลกเป็นสมมุติฐาน ค้นหาหลักฐาน ทดลอง และยินดีเปลี่ยนใจเมื่อข้อมูลใหม่ปรากฏ นี่คือความหมายของคำว่า if knowledge is power, knowing what we don't know is wisdom และนี่คือจุดเริ่มต้นของการคิดใหม่อย่างมีพลัง
ต่อมาเรามาดูกันที่สิ่งที่แกรนท์เรียกว่า confident humility หรือความมั่นใจที่ถ่อมตัว ไม่ใช่การไม่แน่ใจในตัวเอง แต่คือการมั่นใจในศักยภาพของเรา พร้อมยอมรับว่าเราอาจไม่รู้ และเปิดใจเรียนรู้ต่อ ในหลายครั้งผู้ที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ มักมี imposter syndrome กลัวว่าตัวเองไม่คู่ควร แต่ paradoxically นี่อาจเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราเรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากขึ้น แกรนระบุว่าการตั้งคำถามต่อตัวเอง คือหมุดแห่งการเติบโต โดยเฉพาะในยุคข้อมูลล้น เราต้องตั้งคำถามว่า ฉันมั่นใจทำไม แทนที่จะมั่นใจอย่างไม่ลืมหูลืมตา นี่คือจุดที่ท้าทายแต่ทรงพลัง เมื่อเรากล้าเปลี่ยนใจ ย่อมเตรียมพร้อมรับโอกาสใหม่ ระดับต่อไปคือการชวนคนอื่นให้เริ่มคิดใหม่ Adam Grant แนะนำเทคนิค motivational interviewing ไม่ใช่เถียงหรือสั่งว่าแกผิด แต่ตั้งคำถามให้เขาคิดเอง เช่น คุณคิดว่าอะไรจะทำให้คุณเปลี่ยนใจ ไม่ใช่ใช้หลายข้อโต้แย้ง จนคนฟังอิ่มทิ้ง เช่นการบอกว่า บริจาคมหาวิทยาลัยดีต่อสังคม แล้วก็ตามด้วยว่า ให้แล้วมันก็ทำให้เรามีความสุข ผลคือ ผู้รับบริจาคน้อยกว่าแค่พูดข้อใดข้อหนึ่ง แทนที่จะใช้เหตุผลหักล้าง ใช้การชี้จุดร่วม และตั้งคำถามให้เขาได้ตรวจสอบความคิด เพราะคนเชื่อความคิดเห็นของตัวเองมากกว่าของผู้อื่น แกรนต์ยังชี้ว่าการยอมรับว่าเรื่องนั้นซับซ้อน ไม่ใช่ใช่ ไม่ใช่แบบสองขั้ว จะช่วยให้เกิดการคิดใหม่มากขึ้น ดังนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนใจใคร ลองพูดว่า นี่คือสิ่งที่ช่วยฉันได้ คิดว่ามันช่วยคุณได้ไหม มากกว่าบอกเขาว่าทำถูกแล้ว
ในระดับใหญ่กว้างขึ้น เราต้องดูว่าคิดใหม่จะลงรากในองค์กรหรือสังคมได้อย่างไร แกรนชูแนวคิด Challenge Network คือกลุ่มคนที่กล้าโต้แย้งเรา ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อช่วยให้เราเติบโต และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ psychological safety ที่ที่ผู้อื่นกล้าเสนอมุมมอง แม้ผิดพลาดโดยไม่กลัวถูกตำหนิ เช่นงานของ Google พบว่านี่คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ ยิ่งองค์กรที่มีวัฒนธรรมแห่งการเรียนรู้ บรรยากาศของการทดลอง ล้มเหลวและปรับ จะมีนวัตกรรมสูงกว่าและผิดพลาดน้อยกว่า แกรนย้ำว่าเราต้องสร้างวัฒนธรรมที่ผิดคือบทเรียน ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพื่อสร้างระบบที่กล้าคิดใหม่ และพร้อมปรับเปลี่ยน สรุปแล้ว เรามีแนวคิดหลักที่จะช่วยให้คุณคิดใหม่อย่างเป็นระบบและรู้จริง หนึ่ง คิดเหมือนนักวิทยาศาสตร์ ตั้งสมมุติฐาน ทดสอบและพร้อมเปลี่ยนใจ สอง Confident Humility มั่นใจในตัวเอง แต่ถ่อมเมื่อไม่รู้ สาม ชวนคนอื่นคิดใหม่อย่างนุ่มนวล ใช้คำถามมากกว่าคำสั่ง สี่ สร้างวัฒนธรรมเรียนรู้ร่วมกัน กล้าโต้แย้งแต่ด้วยความเคารพ และปลอดภัยทางจิตใจ ตัวอย่างใช้งานจริง ในการทำงานเมื่อมีความเห็นต่างในที่ประชุม ลองพูดว่า น่าสนใจครับ ลองช่วยฉันเข้าใจ คุณคิดอะไรอย่างนั้นจริงหรือ ในชีวิตส่วนตัว แทนบอกว่า ฉันถูก ลองถามว่า คุณเจอบทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง หรือ ถ้าเปลี่ยนมุมมอง จะเห็นอะไรใหม่ เป้าหมายไม่ใช่การทำให้เห็นตรงกัน แต่ให้เกิดความเข้าใจที่ลึกกว่าเดิม การคิดใหม่ ไม่ใช่การสั่นคลอนความมั่นใจ แต่คือการเสริมความรู้ด้วยการตั้งคำถาม ซีรีส์คลิปนี้หวังว่าคงช่วยให้คุณเริ่มต้นคิดใหม่ในชีวิตจริงได้ ลองแบ่งปันในคอมเมนต์ ตอนนี้มีอะไรที่คุณจะลองคิดใหม่บ้าง ผมอยากรู้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ที่เราจะเจาะลึกเรื่องอะไรไปพร้อมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนที่อยากคิดใหม่เหมือนคุณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ